สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันเห็นปืน ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร คุณจะถูกคนชั้นสูงคนชั้นปกครองรังแก ทำดีจะได้ผลดีกลับคืนโดยเร็วเห็นผลทันตา ใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณก็ได้ผลร้ายให้คุณเห็น ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ฝันเห็นปืนหรือได้ยิงปืนเป็นที่หวาดเสียวหรือยิงปืนเสียงดัง ผู้หญิงจะได้พบเนื้อคู่ที่ถูกตาต้องใจ ส่วนผู้ชายจะได้วาสนาดีขึ้นเริ่มทำอะไรก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จะก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน ฝันว่าได้รับศัตราวุธต่างๆ ฝันนี้เป็นนิมิตดีจะมีอำนาจวาสนาจะก้าวหน้าทางการงาน หรือได้ผู้ใหญ่อุปการะช่วยเหลือผลักดันให้ดีขึ้นทุกอย่าง ด้านความรักผู้ชายโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆ เข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ คุณควรระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ความรักจะมีอุปสรรคทำให้คุณต้องคิดมากเอาแต่ร้องไห้เสียใจ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ